คลิปนี้มาดูการบินว่าวนกบังคับนะครับ ตัวนี้ใช้มอเตอร์ 2208 นะครับ 1400 kV นะครับ แล้วก็ใบพัด 7 นิ้ว 3 แฉกนะครับ speed 30 แอมป์นะครับผม ตัวนี้เป็นแบต 2002 นะครับ 11.1 โวลต์เนาะ แล้วก็เป็น receive แล้วก็รีโมทของ FlySky นะครับ อ่ะ มาดูกันเลย รถมาพอดี <laughs> อ๋อ ที่จริงใช้มันลอดสายไฟไปนะครับ <laughs> ตัวนี้เป็น ว่าวนก ปีก2 เมตร 10 เซนนะครับ จะสู้ลมไม่ค่อยดีเหมือนตัวเล็กนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันใหญ่เนาะ มันต้านลมนะครับ เนี่ย แต่ก็จะ เล่นช้านะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่ามือเก่าก็ได้เล่นเพลินๆนะครับ นี่ฮะมันจะช้ามากเลยนะครับ เพราะว่าตัวมันใหญ่นะครับ มันต้านลมเนาะ นี่ ตัวนี้จะใช้2ช่องนะครับ เป็นคันเร่งก็ คันเร่งกับเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ถ้าจะให้ขึ้นก็ เติมคันเร่งขึ้นไปนะครับ มันก็จะ ขึ้นนะครับ จะลงก็ให้เบาคันเร่งนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายขวาแค่นั้นเองนะฮะ นี่ฮะ มันจะช้านะครับ แล้วก็สู้ลมไม่ค่อยได้นะฮะ เพราะว่า ด้วยความที่มันใหญ่เนาะ เราต้องเล่นตอนที่ไม่มีลมนะครับ ช่วงเย็นๆหรือตอนเช้านะครับ อันนี้ตอนนี้5 โมงเย็นนะครับ เนี่ย ไม่ค่อยมีลมนะครับ <laughs> เล่นช้าๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ 2208 นี้มันจะประหยัดแบตนะครับ เพราะว่า มันลูกมันสั้นเนาะ เนี่ย แต่ก็แรงดีเหมือนกันนะครับ แบต 2002 นี่ใช้มอเตอร์ 2208 นี่เล่นครึ่งชั่วโมงนี่สบายๆเลยนะครับ ปกติ มอเตอร์ 1400 kV นี่เขาจะใช้ใบ 8 นิ้วนะครับ แต่ ผมลองใบ 8 นิ้วแล้วสำหรับ ใส่22มอเตอร์ 2208 นี่มันร้อนนะครับ มอเตอร์มันร้อน ก็เลยใส่ตัวนี้มอเตอร์ไม่ร้อนครับ เล่นยาวๆได้เลยนะครับ นี่ชุดไฟเย็นนะครับ มอเตอร์ใช้ไฟน้อยนะครับ ประหยัดไฟนะครับ เล่นช้าๆสบายๆครับเล่นยาวๆไปเลยนะครับเนี่ย ตอนเย็นๆก็ได้เบียร์สักป๋องนี่เพลินเลยครับ <laughs> เดี๋ยวจะลองลงเอาจะลงให้ดูนะครับ เนี่ย ตัดคันเร่งร่อนได้เลยนะครับ นี่ ครับหลังจาก บินลงมาแล้วนะครับ มอเตอร์ก็จะอุ่นนิดๆนะครับ speed ก็เหมือนกันครับอุ่นนิดๆนะครับผม นี่ ใช้มอเตอร์2208นะครับ ว่าวนก สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ